สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สองสี่เจ็ด garden นะคะ อยู่กับพี่เล็กแล้วก็พี่ตุ๊กกัน วันนี้มาจัดโปรโมชั่นไม้ด่างกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งคู่เลยนะคะ ราคาดีมากวันนี้คือก่อนขึ้นไลฟ์สดยังแบบว้าว ราคานี้เลยนะคะ
ต้นไหนอ่า
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ครับผม
ตัวแรกเลยนะคะจะเป็นโปรโมชั่นเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะพี่เล็ก
ครับผม ครับ
ค่ะทีละกระถางเลยก็ได้พี่
ตัวนี้ อย่างกระถางนี้อ่ากระถางนี้จะเป็นตัวที่แบบมันเป็นลูกของต้นแม่นี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
เป็นจันทร์ประกายดาวที่มันออกชมพูเยอะแล้วก็ใบเริ่มกลาย
อ่าเริ่มกลายแล้วด้วย
ใบไม่ใช่เริ่มแล้วเขากลายทั้งต้น
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้ก็ตอนนี้จำขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
อ่านะคะราคาโปรโมชั่นไปเลยนะคะตัวนี้
อ่าตัวนี้ ตัว ครับตัวนี้ก็จะไล่ไปก็คือ
พันหกร้อยห้าสิบนะคะต้นแรกนะคะต้นถัดไปค่ะ
พันมี มีพันหกร้อยห้าสิบ แล้วตัวนี้ก็จะใบออกกลายชมพู
ค่ะ ค่ะตัวนี้
อ่าจะน้อยกว่าต้นนั้นหน่อย ราคาก็จะเบาลงมาอยู่ที่พันสามห้าสิบบาท
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะคะเป็นต้นที่สองนะคะ
ครับอยู่ที่พันสามห้าสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกแม่เดียวกันแต่อาจจะด่างน้อยกว่ากันนิดหน่อยครับ
อ่าค่ะ แต่ต้นแรกสวยเชียร์ค่ะเชียร์ต้นแรกค่ะ
ครับต้นแรกสวยมาก
มาต้นที่สามนะคะ
ต้นนี้ก็จะใหญ่กว่าใครเลยตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าทรงใบเขาก็จะชมพูเยอะ แต่ไม่ค่อยกลาย
นี่นะคะอ่า ชมพูเยอะแต่ไม่ไกลนะคะ
เนี่ยจะชมพูเยอะแต่ไม่กลาย ต้นก็ชมพูเหมือนแม่ละ
ค่ะ
เหมือนแม่หมดเลย แต่ว่าตัวนี้ก็จะขายอยู่ที่ราคาพันสี่ห้าสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ ตัวนี้พันสี่ห้าสิบ
นี่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นต้นลูกๆส่วนต้นแม่นี้ก็
ค่ะ อันนี้ต้นแม่เขาเลยค่ะ
ต้นแม่นี้ก็กลายเต็มที่เลยแล้วลูกเขาก็มีอยู่
เต็มที่เลยนะคะ
ตอนนี้ลูกมีอยู่ประมาณห้า
โอ้โห
ห้า ห้าหน่อ ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งใบเนี่ยเนี่ยที่สูงขึ้นมาประมาณนี้นี่ใบลูกเขา
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยใบลูกเขาเนี่ย
อ่าพี่
อันนี้ใบลูก
พี่เล็กยกได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เพราะว่าท่านผู้ชมจะเห็นความอลังการของต้นนี้เลยนะคะนี่ค่ะ
อ่าต้นนี้นี่ นี่ต้นนี้
นี่นะคะ ต้นแม่เขาค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยเนาะ
ต้นนี้เป็นต้นแม่ ครับต้นแม่ซึ่ง
พี่เล็กค่ะต้น ต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้จัดอยู่ที่เก้าพันเก้าพันครับ
โอ้โหอ่ะเก้าพันเนี่ยได้รูปกี่ต้น
ครับ
เดี๋ยวป้อมซูมให้ดูเลยนะคะ
<laughs> นี่ลูก
นี่นะคะ
นี่ลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โหแน่นๆไปเลยพี่
ครับห้า แน่นๆเลย และลูก
นี่นะคะ
และลูกนี่ติดชมพูเหมือนแม่ทุกตัวเลย
อ่า ค่ะอลังการมากค่ะ
ตัวนี้ก็
อลังการมาก
เรียกว่าคุ้มมากตัวนี้
นะคะ นี่นะคะ เสน่ห์จันทร์ค่ะประกายดาวนะคะ
ครับ
โปรโมชั่นแรกนะคะ
ยกไปยกไปแบบจะไปตั้งไว้โชว์ในสวนในบ้านหรือว่าจะไป
ค่ะสวยเลย
จะไปทำ อ่า ทำจำนวนได้เลย เพราะว่าลูกเขาพร้อมแยกและลูกใหญ่มาก
ค่ะ โอเคค่ะ
ต้นใบนี่สูงเท่า เท่าต้นแม่แล้ว
อ่า ทุกคนชมว่าสวยมาก สวยมาก สวยมากนะคะ
<laughs>
สวยมากทุกคนนะคะ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ
ครับ
โปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
โชคเก้าชั้น
ตัวนี้นะคะ เอาตัวเล็กก่อนก็ได้ค่ะคุณพี่ตัวเล็กก่อนก็ได้
อ่าตัวเล็ก ถ้าตัวอ่าตัวเล็กตัวนี้เรามีตัวอ่าถ้าอันนี้ตัวเล็กแบบน่ารักน่ารักเลยใบ
นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
จิ๋วจิ๋วเลย
โปรโมชั่นที่ตลาดเซฟวันโคราชเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้จากพันหกห้าสิบเราเหลือแค่พันสามห้าสิบ
อ่าราคาดีมากหูดูซูมลายให้เห็นนะคะลายหินอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้ ใช่ครับก้านชมพูหินอ่อนแล้ว
นี่นะคะ สวยมากค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นราคาแบบซื้อไป เลี้ยงแบบทำฟอร์มไปเรื่อยๆ
ค่ะพี่เล็กโหต้นใหญ่
ครับ ต้นนี้
ก้านมันชมพูมากพี่เล็ก
ต้นนี้ต้นนี้ชมพูสุดๆเลย
โหดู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 ก้านนะคะนี่ต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่นะ
ใช่อันนี้ต้นใหญ่
ดูฟอร์มเขาก่อนนี่นะคะ
อันนี้จะเป็น ครับ
ซูมให้ดูกับพี่เล็กเลย
ตัวนี้ก็ไม่ใช่เหลืองธรรมดาเขาก็เริ่มชมพูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะกัดชมพูมากเลย
นี่นะคะ
ใบจะสวย ครับ
นี่นะคะ
นี่ใบใบตัวนี้จะใบใหม่
ค่ะ
ตัวนี้ใบใหม่
อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ใบใหม่ล่าสุดนี่เหลืองอลามเลย
ค่ะสวยมาก
อันนี้เหลืองกำลังตอนนี้คนก็ตามหาเหลืองกันอยู่
เหลืองนะคะ
ตัวนี้ก็จัดโปรไม่ตอนแรกอะเมื่อ
ค่ะ
ตอนแรกมาขายก็สี่พันห้าตอนนี้ก็อยู่ที่สามพันเก้าเราจัด
โอ้ราคาดีนะคะนี่นะคะ
ใช่
จัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับวันนี้เท่านั้นเลย
ใช่ใคร ครับผม ครับตัวนี้สามพันเก้า
นะคะ โทรหาพี่เล็กได้เลยนะคะ ร้านสองสี่เจ็ด garden นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ
ครับผม ครับตัวนี้จะเป็นตัว
ดำเลยตัวดำนะคะ
ตัวดำตัวนี้ตัวตัวเขาเรียกลูกแบ็คลูกแบ็คตัวนี้ก็จะ
ลูกแบ็คใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นดำแบบว่า
อ่านะคะ ค่ะ
ใบนี้จะหยักหยักขอบขอบก็เหมือน
ค่ะ
เหมือนมังกรอ่ะเขาว่ามังกร
ค่ะ
ตัวนี้ก็
นี่
อยู่ที่สองพันห้า
สองพันห้านะคะราคาพิเศษไปเลยนะคะ
ใช่ครับ สองพันห้าตัวนี้จะดำมากจะดำก้าน
มันจะดำมากเลยนะพี่เล็ก อ๋อ
เรียกว่าก้านสวยมากตอนนี้
สวยมากพี่
และและเริ่มให้ดอกแล้วตัวนี้ให้ดอก
พี่คนเข้ามาดูเยอะมาก
ใช่ตัวนี้ให้ดอกให้อะไรแล้ว
เพราะว่าเขาเห็นความอลังของต้นไม้นั่นเองนะคะสวย
ใช่
สวยสวยค่ะ
ตัวนี้
ทั้งสองทิศทางค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี มาถึงตลาดเลยค่ะ
<laughs>
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เอฟ ซี มาถึงตลาดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาช้อปปิ้งกันเยอะมากเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
นี่นะคะ นี่สยามมอนต้นนี้สวยมากค่ะสวยมากค่ะ
ใช่อันนี้สยามมอน
สยามมอนนะคะ
สยามมอนตอนนี้ก็มีอยู่สองไซส์เอ้ยสองสองต้น
อ่ามีสองต้นนะคะวันนี้นี่คือพี่เล็กมันสวยมากเลยค่ะ
ใช่สองต้น กำลัง
พี่เล็กเลี้ยงไม้สวยมาก
ใช่ ตัวนี้สวยตัวนี้นี่กำลังใช่ตั่
อลังมากแม
วนี้สวย
ดูค่ะดูค่ะ นี่ค่ะ สยามมอนนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ
ใช่
ต้นละเท่าไหร่พี่เล็ก
ตอนนี้จัดอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาท
ต้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสยามมอนนะคะ
ใช่ตอนนี้ใบใบใบฉีกแล้วทุกใบเลย
อ่านะคะ
กำลังสวย ตัวนี้สยามมอน
สยามมอนนะคะ ไซส์ใหญ่ๆไปเลยนะคะแล้วก็จะมีมีไม้ด่างฝั่งนู้นก็จะเป็น
ครับ
ตัว
ครับ
วิลสันใช่ไหมคะพี่เล็กขา
อ่าตัวนี้จะเป็นตัววิลสันด่างใช่
วิลสันด่างนะคะ เดี๋ยวป้อมให้ทุกท่านดูลายนะคะ
วิลสันด่าง
สวยมากค่ะ
ใช่ตัวนี้จะด่างเหลืองสวยเนี่ยตัวนี้เหลืองสวยมาก
วิลสันด่างค่ะ นี่นะคะ
ตัวนี้ก็จะเริ่มเหมือนเหมือนก็ด่างใช่เหลืองทุกใบ
ทุกใบทุกใบไม่มีใบไหนหลุดเลย
ตัวนี้ใบใหม่ใบใหม่ก็ชัดเจนละ
ใบใหม่ค่ะชัดแล้วค่ะนี่ค่ะ
ชัดเจนละ ว่าจะด่างแน่นอนใช่ครับ
สวยมากค่ะ ต้นนี้เท่าไหร่คะคุณพี่
ต้นนี้จัดอยู่ที่พันเจ็ดครับผม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ครับผม พันเจ็ด
นะคะ นี่นะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ครับ
สวยๆกันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม้มงคลต่างๆก็มีเยอะมากค่ะที่นี่นะคะ
ครับอโกนีมา
นี่
หรือว่าจะเป็นอย่างใหญ่หน่อยก็จะเป็น
ค่ะ
อ่าเสริมบารมี
เสริมบารมีนะคะต้นเท่าไหร่คะพี่
ครับเสริมบารมีตัวนั้นก็อยู่อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ใช่ครับ สองร้อย
อ่า แสงจันทราก็มีค่ะคู่สวยมาก
อ่า แสงจันทราก็มีแสงจันทราก็อยู่ที่
หนึ่ง
ร้อยแปดสิบบาท
สอง ร้อยแปดสิบนะคะต้นใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่แสงจันทราใบจะ
มีตัวนี้ค่ะ ขิง
ซ้อนกันสวยดี
ขิงด่าง
ขิงตอนนี้เหลืออยู่ต้นเดียวอยู่แค่แปดสิบห้าบาท
โอ้ยแปดสิบห้าบาท แปดสิบห้าบาท
<laughs> แปดสิบห้าบาทคือ
โอ้ย
คือ
ขิง
ใช่ขิง
ขิงด่าง ขิงด่าง ฮัลโหลทุกคน
ใช่ขิงด่าง
แปดสิบห้าบาท เออใครเอฟก่อน <laughs> แล้วอันนี้ก็สวยอันนี้
ไปขายกันเบาๆไปเลย ตัวนี้ตัวนี้ใบเขาจะบิดบิดสวยดีเขาเรียกอะไรเศรษฐีเรือนทองเศรษฐีเรือนทอง
ค่ะ อาเรือนทองนะคะดิฟเฟนเนาะ ดิฟเฟนบาเกียเนาะอ่านะคะ
ใช่ ใช่เป็นบาเกียตัวนั้นก็กวักเงินกวักทองด้านใน
เศรษฐีเรือนทองค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะคุณพี่
กวักไอตัวเศรษฐีเรือนทอง กวักเงินกวักทอง แล้วก็เพชรน้ำหนึ่งอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีมณีแดงเอออะไรนะเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่
ค่ะ เอ่ออัญมณีแดงค่ะ
อัญมณีแดงใช่
ค่ะ
ร้อยหกสิบห้าบาทเนี่ยไซส์พวกนี้
นี่นะคะไซส์นี้ร้อยหกสิบห้าบาทหมดเลยนะคะ
ร้อยหกสิบห้าบาท ราคาเดียวกันหมดเลย
เป็นกอกอพุ่มๆแน่นๆไปเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ครับ จะมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งตัวเล็กก็อยู่ที่หกสิบห้าบาท
นี่นะคะ กระถางเล็กก็หกสิบห้าบาทนะคะ
ใช่ใช่ครับ
วันนี้มีอัญมณีสามสีมาด้วยนะคะสวยๆไปเลยค่ะ
อัญมณีสามสีก็มีอยู่เหลืออยู่
นี่นะคะ
อ้าว
อัญมณีสามสีเท่าไหร่คะคุณพี่
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบนะคะ อัญมณีสามสีค่ะ
ใช่ สามสี
นี่นะคะ
ใบก็จะเด้งเด้งวาวๆหน่อย
ค่ะ นี่นะคะ
ครับ
ต้นนี้สวยสุด ใครเห็นก่อนเอฟเลย
นี่เลย
<laughs> ต้นนี้สวยสุดนะคะ อ่า
<laughs> ตัวนี้ขวัญใจแม่บ้านเลย
แม่ขวัญใจแม่บ้าน
แต่เอาแอบมาก่อน
<laughs> โอเค
<laughs> เอาแอบมาก่อน
นะคะอันนี้มีอเอ่อเงินไหลมานะคะ เงินไหลมาด่างชมพูค่ะ
ตัวนี้เงิน ใช่ตัวนี้ไม่รู้แม่บ้านเขียนราคาหรือยังเอ่ย
ค่ะ
ตัวนี้ก็ขายใช่
พุ่มๆเนาะ
มันก็
น่ารัก
ใช่ น่ารักแล้วสีเขาหลากสี
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จัดอยู่ที่สองร้อย
สองร้อยนะคะฟอร์มกอแน่นๆนะคะ
ใช่สองร้อยฟอร์มกอเอาไปตั้งโต๊ะสวยเลยตัวนี้
ค่ะ อันนี้นะคะ
ตัวนี้ก็พลอยชมพู
น้องพลอยชมพ
พลอย ใช่ อันูนี้พลอยชมพูก็เป็นฟอร์มกอ ฟอร์มกอ ตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบไปเลยนะคะกุมาร
ครับ ร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้กุมาร อ่า ตัวนี้เป็นกุมารเรียกทรัพย์
ค่ะ
กุมารเรียกทรัพย์นี่ก็ร้อยหกสิบห้าบาท
ร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ
ครับ ครับร้อยหกสิบห้าบาท
อ่า นี่ฝั่งนี้เป็นไม้มงคลนะคะ
ครับ ครับผม
นี่นี่นี่ อันนี้มีด้วย วาเลนไทน์นะคะ สวย
ใช่ อันนี้วาเลนไทน์ออกชมพู
ๆ ค่ะ
หวานหวานเลยตัวนี้
ค่ะ นี่สายหวานสายหวานนะคะ
อืมสายหวานนี่ก็จะเป็นวาเลนไทน์
อ่า
วาเลนไทน์ก็จะเหลือแค่นี้แล้ว เหลือสองร้อยต้นละสองร้อยแปดสิบบาท
ต้นละสองร้อยนะคะ มันเป็น
ใช่
มันเป็นแบบทรงกอนะคะ ทุกท่าน
ใช่ ฟอร์มกออโกนิมาฟอร์มกอ
นะคะนี่นะคะ
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็น เอ่อ เปเปอร์ค่ะ เปเปอร์ด่างห้าสิบห้าบาทค่ะ
อ่าเปปเปอร์ด่างห้าสิบห้าบาท ครับจะเป็นไม้เล็กๆ
ทรีคิง
ทีคิงก็อยู่ที่เจ็ดสิบกว่าบาท
เจ็ดสิบ เจ็ดเอ่อหกสิบห้าบาทลดราคานะคะ
จิเอ้าหกสิบห้าบาท
วันนี้
ใช่หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าค่ะ
วันนี้ก็ลดลงมา
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น อ่า ฟิโลลายเมฆ
ฟิโล ลายเมฆค่ะ
ฟิโลลายเมฆ ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบบาทแน่นๆไปเลย
ใช่ซึ่งตัวนี้เป็น
ให้พี่เล็กยกให้ดูเพราะว่ามันเป็นฟอร์มอย่างนี้
ตัวนี้เป็นฟอร์กอฟอร์มกอสวยๆใช่
นะคะ นี่เลย
ตัวนี้จะเป็นฟอร์มกอ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูเคล็ดลับด้วย บ้านนี้เขามีผลิตภัณฑ์ดูแลต้นไม้
ใช่ครับ
ต้นไม้สวยแบบนี้สวยงามแบบนี้เขาดูแลยังไงพี่เล็กเชิญแนะนำเลยค่ะ
ครับผม คืออันดับแรกเลย
ครับ
อ่าเอาเรื่องความสวยความงามนำมาก่อน
ความสวยความงามก่อนเลยค่ะ
ก็จะเป็นตัวสารบำรุงใบ
ตัวนี้ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่ใช้แล้วให้ให้ใบสวยงาม แล้วป้องกันราสนิมราน้ำค้าง
อื
ให้ความสดชื่นกับต้นไม้
ม ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นไม่เป็นเคมี
ไม่ไม่ไม่ใช่เคมีนะคะอันนี้คือเป็นอาหารทางใบเนาะพี่เล็กเนาะ
ไม่มีส่วน ใช่ไม่ใช่เคมีคือฉีด ฉีดแล้วไม่มีปัญหากับปากใบของพืช
โอเคค่ะ
ทุกชนิด ที่เราฉีดจะไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะทำให้ใบสวยงามเงา
อ่า เงาอย่างเงี้ยค่ะเงาแบบนี้นะคะนี่นะคะ
เงาใช่ เงาสวยแบบนี้เลย ใช่ครับ
เงาแบบนี้เลยนะคะ
ตัวนี้ก็จะฉีดได้ในช่วงช่วงเย็นช่วงเช้าใช้สารบำรุงใบตัวนี้ได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใบไม้จะสดชื่น แล้วเขาจะแบบ
ค่ะตัวนี้นะคะ
มีความสีมีสีอะไรก็จะออกมาสวยๆใช่
นี่นะคะอ่าตัวสีเขียวนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่เล็กคะ
ตัวนี้ถ้าตัวสเปรย์นี่อยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีชนิดเติมชชนิดเติมนี่จะราคาร้อยห้าสิบเก้าบาท
แพ็คคู่ อ่า ร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
แต่ถ้าเป็นแพ็คคู่สองสองร้อย
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้าอ่า โอเค
แล้วตอนนี้โปรโมชั่นก็คือส่งฟรีครับ
ค่ะ ส่งฟรีด้วย โอ้โห
ใช่ตัวนี้
อ่านเลย รีบ F รีบ
ถ้าซื้อแพ็คคู่
F นะคะใคร
ส่งฟรี
ใครยังไม่มีตัวช่วยในการดูแลไม้ใบนะคะ
ครับ สองร้อยเก้าเก้านี่ส่งฟรีเลย
แนะนำเลยแนะนำเลยนะคะนี่ตัวป้องกัน
ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวแบบว่าตัวโดดเด่นเลยที่ทำให้ไม้สวยเน้นสวย
อ่าตัวโดดเด่นบำรุงใบไม้สวย
ใช่เน้นสวย แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะมาถึงตัวเรื่องอ่าป้องกัน
ๆค่ะ
การป้องกันมันสวยแล้วก็ต้องป้องกันแล้ว
ค่ะ อ่ะ ทีนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นสารบำรุงไอสารกำจัดพวกเพลี้ย
เพี้ย
หนอน แล้วก็ไข่ของพวกเพลี้ยไข่ของพวกอ่าอ่าไรแดง
อ๋อ
พวกนี้จะกำจัดพวกไรแดงเพลี้ย
ที่ใบ ใบมันเป็นแบบฝ้าๆ
ใช่
น่าสงสารต้นไม้เพราะเราไม่เห็นเขามันเล็กมาก
เพลี้ยหอยแม้แต่เพลี้ยหอยของคนที่เลี้ยงแคคตัส
อือฮึ
ตัวนี้จะดีมากๆฉีดปุ๊บเนี่ยเพลี้ยหอยจะตายแห้ง
พี่พี่
เอามือไปรูดนี่ปลิวลมเลย
พี่เล็กเชื่อไหมว่าเพี้ยหอยมันขึ้นเสน่ห์จันทร์ป้อม
ใช้ดีมาก
เสน่ห์จันทร์ขาว
อ่ะบางคนบางคนบางคนบอกว่าเคยเคยมีมันขึ้นเหมือนกันใช่
มีมีเพี้ยหอยขึ้นเสน่ห์จันทร์ด้วยบาง บางต้นจะ จะมีหลังใบอะค่ะ ต้องพลิกดูดีๆตัวนี้ช่วยได้
ใช่ แล้วตัวนี้ใช้ง่ายใช้ผสมน้ำสิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็น แล้วตัวนี้อ่าเขาเขาจะไม่มีกลิ่นรุนแรงเหมือนเคมี
อืม
ที่สำคัญคือปลอดภัยคนใช้ก็ปลอดภัย
อืม สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงมีเด็กมีอะไรเงี้ยปลอดภัย
ปลอดภัย ฉีดได้บ่อยไหมคุณพี่
ตัวนี้จะใช้อ่าถ้าเกิดใช้ในกรณีควบคุมก็จะฉีดอยู่หนึ่งหรือสองครั้งต่อสัปดาห์
หนึ่งถึงสองครั้งต่อสัปดาห์
เพื่อเพื่อตัดวงจรในการที่แบบไข่ของแมลงไข่ของเพลี้ยมันจะฟักตัว
ตัดวงจรเจริญเติบโตเนาะ
ถ้าเรา ใช่เราฉีดไว้ประจำอย่างเงี้ยมันจะมันมันไม่ฟักตัวเนี่ยเราจะปลอดภัย ถ้าฟักตัวขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาเจาะกินทะลุขึ้นมาเราเอาเขามาฆ่าตายแต่ก็กำจัดเขาได้แต่ต้นไม้เราพรุนหมดแล้ว
เออ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ น่าา
แต่ถ้าเกิดเราฉีดกันเอาไว้ตัวนี้จะดีมากๆตัวนี้
เนาะพี่เนาะมันต้องป้องกันไว้ด้วยบำรุงและป้องกัน
ใช่ ตัวนี้บำรุงตัวนี้ป้องกัน
บำรุงนะคะป้องกันด้วย
เสร็จแล้วอันนี้มันบำรุงทางใบ
ค่ะค่ะบำรุงทางดินค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบำรุงทางดินก็คือ
ทางดินนะคะ ตัวนี้เป็น
ก็คือสารปรับปรุงดิน
นี่นะคะ มันจะเป็นตัวช่วยของต้นไม้ในเรื่องของสารปรับปรุงดินนะคะ
นี่สารปรับปรุงดิน ใช่
ตัวนี้นี่คือพี่เขาก็เอาไอ้ป้อมใช้เยอะอยู่
เขาเขาจะมี คุณสมบัติคือละลายช้า
ค่ะ
ละลายช้าแล้วพืชจะค่อยๆดึงตัวที่เป็นประโยชน์เนี่ยไปใช้เสร็จแล้วเขาไม่เหมือนกับ
อ่า อืม
อ่าสารที่จะบำรุงต้นไม้ทั่วไปตรงที่ว่าเขาช่วยปรับปรุงสภาพดินให้เราด้วย
ค่ะ อืม
ดินจะร่วนซุยแล้วก็จะ อ่า
อืม
แก้ปัญหาดินแน่นได้ด้วย
ค่ะ
ก็คือตัวนี้คนจะใช้ได้กับพืชทุกชนิดแม้แต่บัวที่มีที่มีสัตว์เลี้ยงที่มีแบบเลี้ยงบัวใช่ไหมแล้วก็มีปลาอยู่ด้วยเอาตัวนี้โรยไปเนี่ย
เนาะ ค่ะ ค่ะ โรยได้เนาะ
โรยได้สัตว์เลี้ยงไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ใช่เคมีฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะป้อมเลี้ยงปลาไงแล้วพี่เล็กก็บอกว่าโรยได้ครับป้อมก็เลย
ใช่ ใช่
เรียบร้อยจัดการแล้ว
แม้แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราฉีดพ่นแมลง
นะคะ ตัวนี้นะคะ
แล้วอ่าละอองลงมาในบ่อปลาไม่เป็นไรปลาจะไม่ไม่อันตรายมีสัตว์เลี้ยงก็ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะไม่เป็นไรเนาะปลาปลายัง ปลาอยู่ได้เดี๋ยวไปดูประกายดาวเพราะลูกค้าถามว่าประกายดาวครับประกายดาวครับ
ใช่ <laughs> ประกายดาวครับ
เดี๋ยวให้เลือกก่อนเพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่เราเปิดคลิปด้วยตัวนี้ป้อมอยากให้เลือกตัวนี้
อ่าใช่ตัวนั้น่นี่ตัวนี้
นี เขาพี่เขาจัดโปรด้วยปกติพี่เขาขายราคา
ใช่
สองพัน กว่านะ
ใช่ตัวนี้
ตัวนี้นะคะราคาจัดโปรนะคะมันกลายเยอะมาก
ใช่ ตัวนี้คือกลายเยอะแล้วก็เขาชมพู
นี่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะถ้ารับพิมพ์รับได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เล็กเก็บไว้ให้
ใช่ แล้ว แล้วต้นนี่คือพิมพ์แม่ไว้เลยคือลายชมพูทุกก้านเลย
ไม่ทิ้งใบเลยอ่ะ
ใช่แล้วครับ
ไม่แทบไม่ทิ้งใบเลยอ่ะ
คือ คือถ้าใช้สารปรับปรุงดินเนี่ยเขาจะทำให้ก้านเขาแข็งแรง
ฟอร์มได้ ค่ะ
ก้านเขาแข็งแรงถ้าไม้ตระกูลอโกนิมา
ค่ะ
อะโลคาเซียบอนอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยทิ้งใบ
ค่ะพี่ ค่ะพี่
ไม้ไม้พวกนี้จะคือเขาปรับปรุงสภาพดินแล้วบำรุงพืชได้ดีมาก
ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นเหมือนแบบทางดินเลย
นี่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูทีละใบ
<laughs>
วันนี้เราเดินมากรีดใส่พี่เล็กกับพี่ตุ๊กแล้วนะคะว่าพี่ <laughs> ราคานี้ได้หรือนะคะพันหกร้อยห้าสิบต้นนี้ป้อมเชียร์
ใช่ ตัวนี้คือราคาแบบราคาแบบแบ่งปันเลย
ป้อมเชียร์ต้นนี้ใครจะ
ใช่
F รีบ F เลยพิมพ์รับเลยค่ะ
คือ คือถ้าชุดนี้ชุดนี้เหลืออยู่สามต้นนี้หมดคราวนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ต้องเดือดร้อนแม่นี้แล้ว
ต้อง ต้องเดือดร้อนแน่
ต้องรื้อลูกแล้ว
<laughs> อ่านะคะ
จะต้องรื้อลูก แต่ถ้าใครสนใจจะเอาไปรื้อเองก็ได้นะครับต้นนี้
นี่ ค่ะ เนาะเนี่ยต้นใหญ่
ใช่ต้นนี้ได้เลย
สุดยอดเราปิดคลิปด้วยต้นใหญ่ๆเลยค่ะกรุณายกอีกสักรอบค่ะ
ใช่ <laughs> ได้เลยครับ
กรุณายกอีกสักรอบนะคะมันสวยจริงๆนะคะโอ้โห
นี่ครับ
นี่นะคะเป็นไงคะท่านผู้ชม
นี่ครับต้องใช้สองแรงครับ
นี่คือแม่เขาต้องยกสองคนยกคนเดียวเมื่อกี้นะพี่เล็กเมื่อยแขนแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นราคานะคะรีบโทรกันมาเลยนะคะเดี๋ยวจะหมดนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้มายกได้เลยครับ
นี่ค่ะใครเห็นก่อนนะคะรีบโทรก่อนเลยค่ะ
อืม ตัวนี้ให้ดูให้ดูโคน
สุดยอดสุดยอดนี่นะคะต้นแม่เขานะคะ
ตรงลูกตรงลูกตรงลูกจะเป็นชมพูสวยมาก
นี่นะคะนี่ต้นแม่ต้นแม่แล้วก็พร้อมลูกนะคะ
ต้นลูกก็ใหญ่หมดแล้วใช่ครับ
ใหญ่สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับผม
นี่นะคะรีบโทรหาพี่เล็กเลยรีบโทรหาพี่ตุ๊กเลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้โปรโมชั่นแพ็คกันไม่ไหวแน่ๆบอกเลยนะคะบ้านนี้ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ